สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะ วันนี้ก็พามาชมบอนสีฮกหลงอีกแล้วนะคะ แต่ก้อนต้นนี้พี่น้องค่ะ เป็นนารายเรืองภพนะคะ แค่ต้นเดียวพี่น้อง แตกต้นแตกหน่อเต็มกระถางค่ะ มีทั้งใบฮกหลง เห็นบ่พี่น้อง กระดูกขาว กระดูกใบสีขาวพี่น้องลายเส้นสีเขียว บางใบก็คล้ายเรืองราหุลก็มีนะคะบ่มีหูใบพี่น้อง ไม่มีหูใบนะคะ กระดูกขาวลายเส้นสีเขียวค่ะจากต้นเดียวพี่น้อง แตกต้นแตกหน่อ หลายใบหลายแบบ แล้วนี่จะเรียกว่าอะไรฮกหลงค่ะ เพราะว่าก็เป็นพี่น้องกันคือเก่านะพี่น้องส่วนต้นนี้แต่ก่อนก็ทำคลิปลงเนาะพี่น้อง พาชมบอนสีพี่สาวนะพี่น้อง สีเบญจรงค์แต่ว่าไม่ใช่นะคะ อันนี้คือตัดต้นเขาแล้วค่ะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้ ก้านใบสีเขียวค่ะ น้ำตาลเล็กน้อย พอถอดยอดใหม่ออกมาก็กระดูกขาวลายเส้นสีเขียวค่ะ ใบสีชมพู แต่ก่อนคิดว่าสีเบญจรงค์พี่น้องค่ะ ก็เรียกตามแม่ค้าเนาะ บ้านเฮากับบดฮู้คือกัน ใบเขาสีหนาพี่น้อง เป็นรูปหัวใจ ขอบใบสีเขียวนะคะ ลายเส้นสีขาว กระดูกใบสีขาวลายเส้นสีเขียว ขอโทษพี่น้อง <laughs> ว่าผิด กระดูกใบสีขาวลายเส้นสีเขียวค่ะ หนาพี่น้องใบหนา บางคนก็อาจสิเรียกมหาเทพ แต่ก็ฮกหลงคือเก่าเนาะพี่น้องแต่ว่าสีเบญจรงค์น่ะไม่ใช่แล้วนะคะ ก็ขออภัยด้วยค่ะที่บอกผิด ในคลิป พาชมบอนสีพี่สาวนะคะ ขอโทษด้วยนะคะก็โมหูเนาะกับแม่ค้าพาเรียกก็เรียกตาม อย่างเราๆก็รู้แต่ว่าฮกหลงค่ะ ตอนนำมาปลูกทีแรกก็มีแค่ต้นเดียวเนาะพี่น้อง แต่ว่าต้นนี้ซื้อมานะคะ ใบหนามากค่ะ และส่วนต้นนี้ บางคนก็เอิ้นมหาเทพ แต่ว่าอีกใบเป็นฮกหลงค่ะ กระดูกใบสีขาวชัดเจนนะคะ สีชมพูสวยพี่น้องเอ้ยใบบางอ่ะ ปลายแหลม ขอบใบก็มีลายเขียวพี่น้องค่ะ ใบฮกหลงใบเขาสิบางปลายแหลมพี่น้องเรียวแหลม ส่วนอีกใบก็เหมือนมหาเทพบางคนเขาก็เอิ้นว่าอย่างนี้ เพราะว่าเขายังไม่กัดสีหมดนั่นเอง กระดูกใบสีขาวลายเส้นสีเขียวทับนะคะ หูใบลึก